<c oughs> เอามานะลูกนะมาให้เต็มนะหลวงปู่จะได้ปลดปล่อยให้หายทุกทรมานนะในโลกของวิญญาณมาให้เต็มเลยจะได้ช่วยเหลือได้สะดวกนะ อย่าป่วยตรงไหนเป็นอะไรเสียชีวิตนะบอกให้หลวงปู่รู้ด้วยจะได้ปลดปล่อยได้ถูกนะ กรมใช่ไหมอ่ะโหลฮัลโหลฮโหลฮัลโหลฮัลโหยดัลโหลฮัลโหยดัลวิลฮัลโหลฮัลโหลนโหยฮลโหลฮัดัลงหลัลโหลลลัลโลดัลโหลดัลวหลฮัลลฮััลโหลดลโหลฮลดลัลโหลฮขอโหลฮลโดลัลโหลฮัลัลโหลฮัลโหัหั้งหลฮัลัล่ลล หายเดี๋ยวนี้เลยสาธุหายยางลูกคอลูกยาง <c oughs> คอนแล้วไหมดีใจไหม ดีใจไหมเออวันนี้ได้คลอดแล้วไนมายไม่ร้องแนละ้วลูกไม่นะ <c oughs> ร้องแล้วเลือดไม่หยุดอ่เลือดไม่หยุดไหลอ,อ้าวขอให้เลือดหยุดไหลให้เลือดหยุดไหลหายเป็นปกติทั้งหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างหาย หายเป็นปิดทิ้งเลยเดี๋ยวนี้เลยหยุดยางหยุดยางอ่าหยุดแล้วเลือหยุดแล้วมีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกดูให้ดีนะมีตรงไหนอีกลูกอานลูกสบายดีเปล่าปว,วดต้นคอปวดต้นคอขอยห,หายปวดหายเจ็บหายปวดมีมีอีกไหมมีดูให้ดีนะแล้วลูกอานลูกลูกสบายดีเปล่า,าดูให้ดีที ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเน,เ,นเนื้อตัวผู้พองอ่าเนื้อตัวผู้พองหน่ปูขอให้หายเป็นปกติจะอาก,การผู้พองตามเนื้อตามตัวของลูกนะให้หายเดี๋ยวนี้เลยสาธุหายยางอ่าไหน,นคุยคุยหน่อยทีโยมชื่ออะไรพี่แม่ยันค่ะแม่ยัน แม่จันแม่จันนะตอนตายอยายุเท่าไรเห็นะยี่สิบแปดปีมีแปดปีอันนี้ท้องแรกหรือเปล่าเนี่ย 22, ท้องสองนะท้องสองแล้วด้วยตายมานานยามฮะองร้อยหกสิบเจ็ดปี <6. S 1> ตายมาสองร้อยหกสิบเจ็ดปีแล้วท้องสองท้องสองก็ยังคลอดลูกตาย,ยานะโยมนะเพราะอะไรอ่ะเด็กหวังเหรอ ฝังทางฝังช่องคลอดออกไม่ตั้อง๋อลูกหยุดหายใจก็ตายตั้งแต่ก่อนก่อนคลอดตอนนี้ได้ลูกผู้หญิงผู้ชายใใลูกชายลูกชายตายตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ติดสอควบแล้วขอน้ากินหน่อยในแกน้ำด้วยนะเอามาป่ะน,น้ำถ้วยนะเอา,มาอน,น,านนะอาไมกกนไหมลูกกินนมไหมติดสองวบเดี๋ยวลูกกินนมเดี๋ยวมันเกาะผ้าน้ำน้ำมันเย็นใช่ไหมไปด๋ยวน,น้ำกันน้ำธรรมดาเหรอ แล้วออถึงเวลาจะเกิดที่องมรยมเนี่ยฮะพรุ่งนี้แล้ว,ลวเกิดทั้งสองดวงทั้งแม่ทั้งลูกเลยใช่ไหมอ๋อทุกทรม,มามานานเนี่ยแล้วมาอยู่กับร่างนานอย่างในโยนะมาใส่ร่างมานานอย่างนเนี่ยอ,ยอายัอ,อายุอ๋ออามาตอนล่างอายุสิบขวบแม่ กินนะทานนะกิให้สบายกินให้สบายไม่มีบอกตอนนี้หายเจ็บหายปวดแล้วเห็นไหมโลกของวิญญาณก็ยังมีทุกอยู่ทุกทุกดวงหลายๆดวงเดี๋ยวโลกจะกรินนองไม่มาเกอะ้านะแม่นะเอาน้าอีกนะอะไรนะว่าอะไรนะอรร้อยเที่ยวเป็นเพื่อเที่ยวนี้ออ ค่อยๆค่อยๆแล้วค่อยๆอไหม้อไหมไปไหมไปอ่าแม่จำได้ยู่มานานมากเลยเนี่ยเขากลต่าอยู่ในล่างนี้มายี่สิบสองยี่บามปีไปไหมเอาเอีเอาเอง điều mát đấy nhé Ăn hết im ra mẹ nha chị cái nào ăn có máy thở máy cả luôn khỉu máy lô đấy á ăn nong qua nó luôn nát nhà tâm à nó ชื่ออะไรโรชื่ออะไรคืออะไรยังไม่มีชื่อนะผู้หญิงผู้ชายจ๊ะลูกแม่จันนะมากินนมนี่นะมาอย่างอ่ะเอาวางไว้ข้างหน้านเลยข้างล่างเลยนะข้างโต๊ะนะแม่จันนะข้างบนนี้ครับนี่นะลูกแม่จันม,มากินนี่เลยนะ<ม>โยงเป็นไงอยู่ในร่างเจ็บปวดไหมอยู่ในร่าง จะเป็นบางครั้งแต่ไม่เจ็บตลอดก,ก่อนที่จะมาอยู่กับร่างนี้เจ็บปวดตลอดเลยเ<ร>อย่างนั้น,ลนแล้วผู้หญิงคนนั้นคนนั้นไปไหนแลว่ะล <ไป S 1> ถึงจะออกได้ใช่ไหม,ไมแล้วมาเจอผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงเนี่ยตั้งใจมาอยู่หรือเปล่าหรือว่าถูกดูดเข้ามาเอง <c oughs> เดินผ่านกันก็เข้ามาเลย อ๋อไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาอยู่ด้วยใช่ไหมตั้งใจหาที่อยู่ใหม่อ๋อตั้งใจที่จะหาที่อยู่ใหม่เพื่อที่จะให้ความเจ็บปวดมันหายไปพราะนี่แสดงว่าโยมก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าถ้าเข้ามาอยู่ในร่างกายมนุษย์นั้นจะหายเจ็บปวดใช่ไหมถ้าร่างกายของยังอื่นหายไหมเช่นร่างกายของสัตว์เดรัจฉานหรืออะไรไมิหายไหมรือไม่ได้เลยมันได้นค่ะแต่ว่า อ,อ๋อไม่อยู่ไม่ได้นานอ,อ๋อถ่าร่างกายคนแล้วยมรู้ได้ไงว่าร่างนี้เข้าได้อะรู้ได้ไงรู้ว่าเห็นอยู่ว่า,าวอ,อ๋อร่างเขาเปิดอย่างนั้นใช่ไหม,ม,ไมเกิดเม,ม,มื่อไหร่เนี่ยโยมพรุ่งนี้แล้วยมรู้มันจะไปเกิดที่ไหนหรืออะไรเนี่ยรู้ไหม,ไมแล้วแต่กรรมนะกําหนดไม่ได้เนาะ คนดีคนจนหรืออะไรก็ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์นะยังไไบกยทาะมดเป็นยาันก็ะนเรามีกรรมอะไรเราใช้เราเรามีกรรมอะไรที่ที่จะไปเกิดพรุ่งนี้ก็คือหมายความว่าไปใช้กรรมก่อนใช่ไหมยายาโภไหมอ๋อดวงวิญญาเยอะแลอที่ไม่ได้ไปายกรรมที่ยังอยู่ข้างในนี่เหรอ หนีการชดใช้กรรมมาหลบอยู่ในนีอนอ้อีกหลายดวงเนี่ยดดยัง,ยนนงยม,ยมีอะไรพูดกับพูดได้นะเพราะว่าจะได้เอื่เอเทปชุดนี้จะได้เป็น,น,นสิ่งที่จะให้คนอื่นได้เข้าใจในเรื่องของกรรมเรื่องของความเจ็บปวดในโลกของนุยญญานะนะคัะ ถึงเรืกก่องการไม่ฟังนะ้วคะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าต้องไปรับกันอะไรบ้างยังไม่รู้แล้วก็พูดไม่ได้อืการเยอะไหมแม่ตอนแม่เป็นมนมุษย์การเย,ยอะไหมเลอะการไปสูดลมจะเป็นดาบทอ,นะอด้อยู่แน,นี่ๆการมาก็ยังไม่ได้ขอเข้ามาขอม่อมพอดีกัน ัองอยู่ไหมพ่อแม่ยังอยู่ไหมลกๆยันอยกพ่าปีแล้ีก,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 ก็่นแล้วสักทีม้องตยกการตรงนี้ผ่านหลวงปู่ได้ไหมกรรมมาถึงแล้วกรรมมาถึาาต้องไปเฉวยผลกรรมของตนเองสองร้อยกว่าป<ท>ีนี่คือแม่หนีาการชดใช้กรรมใช่ไหม น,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 นี่แสดงว่าตอนนี้มีคนมารอรับโยมแล้วใช่ไหมเนี่ยใะอ,อยากฝากบอกอะไรกับคน<ม>ที่ยังมี<ค>ชีวิตอยต่ไหมอยากฝากบอกอะไรหลายๆคนไหมไอเทปม้วนนี้แผ่นนี้จะได้ไปสื่อให้คนหลายๆคนได้เห็นให้เป็นประโยชน์เัื่อแม่จะได้พอเป็นมีบุญบ้างได้บอกกล่าวกับมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นนได้มีสิ่งใดอยากพูดไหม ไั้ันพูดจมหมดแล้วค่ะมนุษย์นันเข้าใจยากไม่ต้องดูการแล้วค่ะตอนไี้ฉันเป็นมนุษย์ก็เหมือนกันกนะคะพอเสียชีวิตแล้วก็มารู้นะ<ต>ว่าจําเงินได้ตอนเกิดเป็น,น,นวิญญาณกอพอมันทํามันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่มองคนอื่นไม่ไมน่าเป็นเหมือนเราเลยแต่สงสารเหมือนกันนะ นะไม่สามารถที่จะบอกใครช่วยใครได้ถ้าวันนี้ไม่ได้มาเจอตรงนี้โยมก็ยังต้องอยู่ข้างในอีกอมต่างก็ญิมีการเนีวตมากขน่ตน,น,นจะปนนไปหาานี่คือเหตุผลของการที่ว่าทําไมจึงเลือกล่างมนุษย์เพราะว่าอยู่ได้นานเลี้ยาณทุกตัวกันได้กรมัิดหมดเลยต้องขาดบางดวงที่มีอยู่ในร่างกายสังขาร อืก็คือหลบแต่นี่โยมไม่หลบแล้วนะยินะดีเพราะ <c oughs> เพราะว่าอ่าโยมก็ได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดทั้งหมดแล้วเราก็ยินดีในการที่จะรับการรักเพื่อจะได้ไปสู่ภพภูมิใหม่ที่ดีนะโยมนะม <c oughs> ันทรมานนะหลบยังไงมันก็หลบไม่ได้หรอกนะโยมนะ <c oughs> อ่า อ,อนมโมทนาสาธุนะครขอสจูตุปติไวๆแล้วกันนะโยมนะสาธุขออนโมทนานะสาธุเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยแล้วครับ